สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูกันอีกครั้งนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะในชั่วโมงที่แล้วนะคะเราได้ไปเรียนรู้กันนะคะเกี่ยวกับการนำนะคะวัสดุไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะมีกิจกรรมการทดลองกันค่ะให้นักเรียนทำไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะอุปกรณ์นะคะก็คุณครูก็มีไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมกับใบงานค่ะนะคะซึ่งการทดลองในวันนี้นะคะจะเป็นการทดลองนะคะในเรื่องของการผสมกันนะคะของวัสดุนั่นเองค่ะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วไปเข้าสู่บทเรียนนะคะแล้วก็ทำการทดลองไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยดีกว่าค่ะ ค่ะอุปกรณ์ที่เราจะทำการทดลองกันในวันนี้นะคะประกอบไปด้วยนะคะอย่างแรกเลยนะคะคือแป้งข้าวเหนียวค่ะนะคะ อย่างต่อไปนะคะที่สำคัญเลยนั่นก็คือนี่ค่ะกาวค่ะถ้าใช้กาว TOA นะคะหรือกาวลาเท็กซ์เนี่ยจะดีมากเลยนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นสีผสมอาหารค่ะนะคะนักเรียนอาจจะใช้เป็นแบบซองก็ได้นะคะหรือจะเป็นแบบน้ำก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนไม่มีสีผสมอาหารนะคะนักเรียนอาจจะใช้เป็น พืชนะคะพืชสมุนไพรนะคะหรือพืชในท้องถิ่นของเรานะคะเช่นใบเตยนะคะหรือดอกอัญชันก็ได้นะคะ อย่างต่อไปนะคะก็คือช้อนตวงค่ะ แล้วก็โลชั่นนะคะโลชั่นทาผิวนะคะหรือ oil นะคะ baby oil ก็ได้ค่ะ ค่ะเรามาดูวิธีการทำการทดลองกันได้เลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะขั้นตอนแรกเราก็จะนำเอาแป้งข้าวเหนียวนะคะเทใส่ลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะที่คุณครูให้ไปนะคะ อย่างต่อไปนะคะเราก็จะทำการนะคะ นำกาวนะคะกาวลาเท็กซ์ของเรานะคะ ใส่ลงไป นะคะในแป้งข้าวเหนียว นะคะ นะคะปึ๊บ นะคะแบบนี้ นะคะ ดูเลย ปาดลงไปให้หมดเลย ค่ะ อย่างต่อไปนะคะเราก็จะใส่นะคะโลชั่นทาผิวนะคะหรือ baby oil ของเราก็ได้นะคะลงไปเล็กน้อยค่ะ นะคะ โอเคค่ะแล้วเราก็ทำการนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่ะเราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งนะคะกับกาวนะคะเข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการนะคะใส่นะคะสีผสมอาหารนะคะลงไปนะคะอุ้ยเยอะ ค่ะแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดต่อไปอีก ไปเรื่อยๆนะคะจนเข้ากันนะคะ แป้งกับสีเข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำนะคะ ไปปั้นนะคะ ไปปั้นเป็นรูปทรงต่างๆนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่านะคะ นักเรียนเนี่ยจะนำไปปั้นเป็นอะไรนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะได้หลายสีนะคะ นักเรียนก็ ก่อนที่จะใส่สีนะคะ นักเรียนก็จะแบ่งนะคะ แป้งนี้นะคะออกเป็นส่วนๆนะคะแล้วแยกสีกันนะคะ แล้วก็ทำแบบเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ค่ะหลังจากที่เรียนทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูในส่วนของใบงานบันทึกนะคะ ใบงานบันทึกกิจกรรมการทดลองนะคะ เรื่องการผสมกันของวัสดุของเราในวันนี้กันนะคะ ในส่วนของใบงานนะคะ จะมีเป็นตารางบันทึกผลนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะทำการนะคะสังเกตนะคะลักษณะของวัสดุนะคะ วัสดุที่เราใช้มีอะไรนะคะ ก็คือสังเกตลักษณะของแป้งข้าวเหนียวนะคะ กาวลาเท็กซ์แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะผสมนะคะ กับหลังที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กาวลาเท็กซ์มีลักษณะเป็นอย่างไร สีผสมอาหารมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วเมื่อ เกิดการผสมกันของวัสดุเหล่านี้นะคะ ผลการสังเกตของเรานะคะ ที่เราสังเกตได้นะคะ จะมีลักษณะเป็นอย่างไรนักเรียนก็เขียนบันทึกลงไปนะคะ หลังจากที่ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นมาดูในส่วนของการนำไปใช้ประโยชน์นะคะ ก็คือแป้งปั้นที่เราทำมาในวันนี้นี่นะคะ นักเรียนนำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้าง นักเรียนปั้นเป็นรูปอะไรแล้วนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะคะ เช่นนะคะอาจจะเป็นของที่ระลึกนะคะ เป็นพวงกุญแจนะคะ เป็นต้นนะคะ แล้วก็ช่องสุดท้ายนะคะ จะเป็นช่องของภาพชิ้นงานนะคะ ก็ให้นักเรียนทำการวาดภาพระบายสีนะคะ ผลงานของตนเองนะคะ ลงไปด้วยนะคะ ในช่องสุดท้ายนะคะ คราวนี้มาดูในส่วนของสรุปผลการทดลองกันบ้างนะคะ ก็ให้นักเรียนทำการสรุปผลการทดลองนะคะ จากที่เราได้ทำกิจกรรมกันไปนะคะ ว่าจากการทำกิจกรรมของเราในวันนี้นักเรียนพบว่าวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมีลักษณะที่เหมือนกันนะคะ หรือแตกต่างกันนะคะ เช่นนะคะ อย่างแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวมีลักษณะอย่างไรนะคะเช่น มีลักษณะเป็นผงสีขาวอย่างเงี้ยนะคะกาวลาเท็กซ์นะคะ เป็นของเหลวสีขาวข้นนะคะสีผสมอาหารเป็นผงนะคะ มีสีอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็เมื่อนำวัสดุเหล่านี้นะคะมาผสมกันนะคะจะมีลักษณะนะคะหลังจากที่ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะผลของมันนะคะหลังจากผสมแล้วมีลักษณะนะคะเป็นอย่างไรนะคะซึ่งมีสมบัติเนี้ยเหมือนเดิมไหมนะคะหรือแตกต่างไปจากเดิมนะคะ ก็เพื่อประโยชน์ต่อการนำไปใช้ประโยชน์ของเรานั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะเราก็ไปดูในส่วนของ แบบฝึกหัดของเรานะคะตอนท้ายจะมีแบบฝึกหัดของเรามาให้ทำด้วยนะคะก็ ไม่ยากค่ะคุณครูก็จะให้นักเรียนทำการโยงเส้นจับคู่นะคะภาพวัตถุนะคะ มีอยู่ด้วยกัน5ชนิดก็คือขนมครกนะคะแจกันดินเผาก้อนอิฐนะคะกระถางกาบมะพร้าวนะคะแล้วก็ขนมปังนะคะ ซึ่งเกิดจากการผสมกันของวัสดุอะไรบ้างนะคะก็ให้สัมพันธ์กับข้อความที่อยู่ทาง ด้านขวามือนะคะข้อความทางด้านขวามือนี้นะคะจะเป็นส่วนผสมนะคะของวัสดุนะคะที่เมื่อผสมกันแล้วจะได้ออกมาเป็นอะไรก็ให้นักเรียนทำการโยงเส้นจับคู่ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะอ้อแล้วก็ชิ้นงานของเรานะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ่ายรูปนะคะส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะทางไลน์นะคะแล้วก็บอกด้วยว่าของใครนะคะถ่ายรูปมาพอถ่ายรูปของเจ้าตัวนะคะของนักเรียนนะคะพร้อมกับชิ้นงานชูมานะคะว่าอันนี้ของเราทำอะไรนะคะ ปั้นออกมาเป็นรูปอะไรกันบ้างเอามาให้คุณครูนะคะแล้วก็เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ